แซ่บบ่ บอกกับพี่น้องเอฟซีข่อยนำแน่
แซ่บอยู่
ซี้นก็มี ซี้นปิ้งก็มี ส้มปิ้งก็มี แล้วแต่เพิ่นอยากกินตำบักหุ่งเนาะ ว่าแบบว่ามันคือบ่ไหม้หมดอะนะ มันคือยังเป็นถ่านนี่นะ ข่อยบ่ฮู้จักอีหลี ก็ถามแน่
โอ้ ถ่านมันอยู่ในเตาหรืออยู่ในขี้เลื่อย มันสิบ่ไหม้
มันไหม้แล้วบ่
ถ้าปล่อยให้มันไหม้ มันก็ไหม้หั่นแหละเนาะ มันสิไปเหลือ
โอ้ คันปล่อยมันก็หมดอีหลีแม่นบ่
เพราะว่า
เดาเอาเหยาะเลยแหละ
ข้างหนึ่งมันเบิดอีหยัง ข้างหนึ่งมันยังเป็นควัน แล้วเถื่อเฮาก็เบิ่ง เออ มันข้างหนึ่งมันไหม้ เพราะว่าข้างนี้มัน
คันปล่อยแต่
ซุ่มน้ำหลายเด้ ข้างนี้มันแห้ง มันไหม้ มันไหม้เบิด เฮาก็อัดข้างหนึ่งไว้ก่อน
โอ้ เฮาต้องฮู้คือกันเนาะ
ไหม้ มันบ่ทันไหม้เบิด
คันปล่อยแต่ควันออกแล้วมันสิเป็นถ่าน แม่นบ่ ปล่อยแต่ควันออก
เพราะว่ามันเปียกข้างหนึ่งเด้ มันซุ่มน้ำ
โอ้ อันนี้ความหมายเอาไปตากไว้ก่อนติลุงบัดนี้
เอาก็ไปก่อนแล้ว ก็ไม่หัก
เออ
มันแห้งแล้วเขาจั่งไฮ่ใส่ซอบ
มันก็แห้งกันแล้ว เถื่อมัน เฮากลับไปถอกก่อนแล้ว เฮาจะหา
บ่แม่นว่าไฮ่ใส่เลยได้เนาะลุงเนาะ
เอา เฮาก็เก็บออกมา เฮาไปแปงให้มันเสมอกันก่อนแล้วก็
อ๋อ โอ้ แปงถ่านให้มันเป็นง่ามก่อนเนาะ เอามันโคโลเกเลเนาะ เออ เข้าใจแล้ว
เฮาสิจกมาไปไฮ่ไปเรื่อยมันก็
ครับ ครับ มันก็บ่งามเนาะ คันแม่นลุงเพิ่นลาวเผาอยู่ไทยเด้อ คันมีไม้เผาแบบนี้เนี่ย มีเงินเลยล่ะ
เออ
สอบหนึ่ง 180 บาท อยู่ไทยน่ะ
แม่นแหละ
หมอนแล้วก็ออกแบบเฮือนก็อยู่ สิว่าตรงกลางบ่ ก็บ่ตรงกลางปานใด กันออกไปทางด้านหลังจักหน่อย แต่ว่าทางหลังนี่เฮ็ดเฮือนได้อีกหลังหนึ่ง คันซ้ำเฮ็ดเฮือนอยู่ได้อีกหลังหนึ่ง ลาวจั่งเว้าหยอกน้ำมนต์อยู่ว่า ไม้อ้ายมึงก็มีเนาะ แนวเว้ากันเนาะ อยู่บ้านน่ะ ไม้อ้ายผู้โตก็มีเนาะว่า เฮ็ดเฮือนน้อยสูก็ได้ตั๊วว่าซั่น ก็แล้ว โอ้ย บ่ได้ยากอ้ายลาวดอกกันดอก ข่อยก็บ่ค่อยได้มาดอก บัดยามมาพุ้นละ ก็เลยว่าหยอกลาว เฮ็ดได้อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหลังนะพี่น้อง แล้วหม่องนี้ก็ แต่ว่าลาวว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นไป เป็นเดิ่นหน้าบ้านเดิ่นเล่นเนาะ นี่แหละ บรรยากาศเฮือนแม่หมอน ทางนี้ก็มีหม่องนั่งเล่น แล้วก็ไว้ตากถ่านตากหยังลาว เอาไว้มันก็พากินน้ำโออิชิเนาะ กับเอื้อยเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะ อ้ายเพิ่นต้มน้ำโออิชิสู่กิน <laughs> โออิชิ โดนๆ กินนะพี่น้องเอ้ย ก็ประมาณนี้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อน นำลูกสาวข่อยเพิ่นมาเอาอันนี้ไปเผาถ่านกับเฒ่าแม่ กูถามมึงจริงๆ นะ ตาบนะ มึงรักอีคกหรือเปล่า มึงรักมันไหม หรือว่ามึงหลอกใช้มันมาเลย บ่เว้าหลาย เอาเป็นว่าตายแทนได้พอ ลูกสาวก็ได้แจ็คได้ช่วยยังพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมา เลิกเรียนมาเพิ่นก็มาหาน้องแล้วเพิ่นจักความ แม่เฒ่าเพิ่นก็มาเอาอันนี้นั่น มาเอาขี้เลื่อย เพิ่นจะเอาไปเผาถ่าน <laughs> คนงาม เอายืนใกล้ๆ แม่มนดู พอสิเบิ่งไว้สูงกว่ากัน เดี๋ยว มานะ มานี่ลูก อย่าไปกวนลุง ยืนแทนดูลูกอ่ะ เออ มนลองยืนดีๆ นะ เอาซ้ำเจ้าเหรอมนเลย แหม โอเคพี่น้อง โอเค อันนี้โอเค เดี๋ยวก็ยัง บัดนี้ข้อยก็สิใส่เขาบัดนี้ บ่ลุง กินตำบักหุ่งกัดลิ้น เก็บไปยังแล้ว ข้อยกำลังพากย์เสียงพอดีลุงเลยว่าเรากินตำบักหุ่งกัดลิ้นเจ้าของว่าซั่น แล้วเก็บเด้ ข้อยก็เคยกัดเตือน เอาพี่น้อง บัดนี้ข้อยสิใส่ข้าวให้นางมนเด้อบัดนี้เด้อ ข้อยก็ใส่ข้าววิธีสไตล์ข้อยก็ง่ายๆ บ่หยังมากหรอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพวกข้อยกินข้าวมื้อละกล่องอยู่แล้ว <laughs> ใส่แบบว่าเอาจิ้มๆๆ ใส่ เดี๋ยวกินสองคาบสามคาบก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอากะจังซี่โลดเด้ ข้อยบ่ได้ใส่ไม้ค้อนด้ามยาก ข้อยสไตล์ข้อยนะ บางคนมันก็รอ แต่ข้อยบ่รอ ว่าแต่มันเย็นแล้วข้อยก็ตักใส่เลย ตักใส่แล้วก็บีบลงไป มันก็แน่นเอ็กแต๊ก มันก็สุดยอดแซ่บคือเก่า แบบนี้ก็มา